ดูเลยสามศูนย์สาม สามศูนย์สามเนี่ยเราจะดูตรงไหนนะตัวสุดท้าย อ่าตัวสุดท้ายนี่คือว่าสมมติว่าสามศูนย์สาม สามศูนย์สาม สามศูนย์ เราจะดูตัวที่ซ้ายสุดเนี่ยอ่าตัวสุดท้ายมันคืออะไรหรือว่ามันจะมีอีกนะอ่าสามเก้า สามเก้า หนึ่งสองสาม หรือว่าหนึ่งสองสาม แล้วก็หรือว่าสองหนึ่งสามอ่าเนี่ยเห็นไหม สอง สองหนึ่งสาม อ่าในสองหนึ่งสามเจอยังสามศูนย์สามตัวสุดท้ายเจอยัง อายุเท่าไหร่ อ่าของใครเมื่อกี้ยี่สิบสี่ของใคร ของแม่ชีอายุยี่สิบสี่ใช่ไหม
สิบเก้าสิบเก้า
อ่าสามศูนย์สามอายุยี่สิบสี่ตัวสุดท้ายใช่ไหมแล้วปีลบอ่ะ อันนี้ปีลบใช่ไหมปีลบแล้วปีบวกอ่ะ
สามเก้าก็สิบสาม
อายุยี่สิบห้า
เอามาก
อ่าหาเจอแล้วยังหาเจอแล้วยัง สามศูนย์สาม โอ้อันนี้ถ้าถ้าคนอายุแปดสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้อันนี้ดูนี่อันนี้เป็นสองอะไรนะ เอ่อ เอ๊ะไหน
อายุลบมีแต่อายุบวกไม่มีอะค่ะอาจารย์
เอ๊ะทำไม
อายุบวกสิบเก้าครับ
เอออันนี้ก็จะมางงอันนี้เนี่ยแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันหายไปไหนเป็นหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนี่มันเฮงเลยป่ะ สองหนึ่งสาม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 
แต่ถ้าสามเก้าก็สิบสอง
สามหนึ่งสามโอ้สามศูนย์สามโอเคนะถ้าสามศูนย์สามมันอยู่ด้านล่างๆเนี่ยเราต้องดูตัวแรกอ่าลืมไปนะถ้าใครอยากเอาของของคุณฝนเนี่ยโอ้นนอยู่อายุแปดสิบเท่าไหร่นะ
ของผมเก้าสิบสองครับ
แปดสิบเอ็ดอ่า อันนั้นต้องดูตัวแรกเลยนะอ่าเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะสองหนึ่งสาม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 บางทีตัวตัว ตัวสามสามมันอยู่ตัวแรกตัวนี้ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ดูตัวบนถ้าอยู่ตัวบนเนี่ยให้อยู่ข้างล่างสุดอ่า ไม่เข้าใจ แต่มันจะทายดูนะ
บวกสิบเก้าครับ
เดี๋ยวดูนี่ เอาไหนดูดูดูนะสามศูนย์สามเลขสามไปไหน นี่ไง อ่าสามศูนย์สามเก้าสิบเอ็ดอันสุดท้ายเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมอ่านี่ไงที่จะมาบอกเนี่ยถ้าเราอยู่อันล่างสุดเนี่ยเราให้อยู่ดูอันบนเนี่ยตอนอายุอะไรนะอายุเจ็ดสิบสามแต่ถ้าอันนี้เราก็ดูได้เห็นไหมเนี่ยสามเก้าหนึ่งสองสามสามเก้าหนึ่งสองสามสามเก้าหนึ่งสองสามสามเก้าหนึ่งสามพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมอายุสี่สิบ
สามศูนย์สามเก้าสิบแปดค่ะ ตายแล้วจะอยู่ถึงไหมเนี่ย
มันเป็นสองหนึ่งสามละอ่าหาเจอหรือยัง หาเจอกันเลยสามหนึ่งสามสามเก้าหนึ่งสองสามสองหนึ่งสาม อายุสิบห้า ปีลบปีบวก
มันทำไมมันไม่
ฮะ
มันมีไม่
ทั้งลบทั้งบวกเหรอ
ไม่เหมือนกัน
อ๋ออายุสิบห้าทั้งลบทั้งบวกนะโอเคของของคุณนี่อายุสิบห้า
เอาเท่าที่มีอ่ะ
โอเคอ่ะหาเจอแล้วเราจะอธิบายความหมายกันนะ สามศูนย์สามเป็นปีอะไรนะเป็นปีถ้าปีล่างสุดเนี่ยหรือว่าบนสุดเนี่ยนะก็เหมือนกันไปสรุปนิสัยสันดานเรา ที่ที่ที่ภาษิตบอกว่าอะไรนะ เพลงของอะไรนะ สันดานอะไรเพลงของใครนะที่ว่านั้น สันดานนั้นอะไรนะ นะเพลงมันมีเพลงอะไรที่ว่ามันเป็นสันดานหรือเปล่าอะไรนะมันเป็นอะไรนะเพลงอะไรชื่ออะไรนะ อะไรนะ
มีด้วยเหรอเพลง
ที่ว่านะเพลงมีเพลงอะไรสันดานสันดานเนี่ย มัน
เสกโลโซเหรอ
อาตมานึกชื่อออกไม่ออกนะ อ่านั่นแหละมันเป็นสันดานเป็นอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นนิสัยหรือว่าบุคลิกภาพของเราอ่ะตอนนี้มาดูเอาเอาของใครก่อนดี <coughs> เอาใครใครเห็นแล้วมา เอาคนนั่งนั่งหน้าแถวหน้านี่ได้เปรียบมามานี่อ่า อยู่ข้างล่างใช่ไหม
เก้าสิบแปดนี่
อ่า อันนี้
ยังไม่ถึงเลย
อ่าเรามาดูสามเก้าหนึ่งสองสามเหมือนกันเอ้ย เกี่ยวกับของคุณแอแอมเห็นไหม
แปด
สามเก้าหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งขวบมาจน <coughs> มาถึงเก้าขวบพอมาอายุสิบขวบเป็นอะไรนะสองหนึ่งสามละด้านการกระทำเห็นไหมสองหนึ่งสามแล้วสองหนึ่งสามอายุสิบเก้าก็เป็นสองหนึ่งสามอายุยี่สิบแปดก็สองหนึ่งสาม
แปดขวบ กว่า
สามสิบเจ็ดก็สองหนึ่งสาม สามสิบหก สามสี่สิบหกสองสามสองจนถึงอายุเจ็ดสิบห้า โอ้แสดงว่านิสัยเนี่ยตอนอายุหนึ่งขวบถึงเก้าขวบเนี่ยเป็นหนึ่งบุคลิก หลังจากอายุสิบขวบจนถึงอายุเนี่ยประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบสองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบุคลิกตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนแปลงมันเหมือนเดิมนี่แหละเพราะว่าถ้าหลังจากอายุเจ็ดสิบสามไปเป็นอีกหนึ่งบุคลิก เป็นเอกลักษณ์อีกอันหนึ่งอันนี้การกระทำการกระทำนะเดี๋ยวเรามาดูความคิด ความคิดนี่อะไรสามศูนย์สามอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูนี่ ไม่มีสามศูนย์สามโอเคไม่มีสามศูนย์สามเราดูสองหนึ่งสามก็ได้หนึ่งสองสามก็ได้ไหม
มีบวก
เนี่ยความการความคิดเห็นไหม หนึ่งสองสามตอนอายุห้าสิบไม่ใช่ตอนอายุห้าขวบละ
มี
มาตรงนี้ก็อายุสิบสี่ขวบก็เป็นหนึ่งสองสาม พอมาถึงอายุเท่าไหร่นะ ยี่สิบสามเห็นไหมยี่สิบสามเนี่ยมาถึงสองอายุยี่สิบสองพอยี่สิบสามเป็นสองหนึ่งสามเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นความคิดไหมความคิดเนี่ยเปลี่ยนไปละตอนปีคศสองศูนย์หนึ่งเก้าก็คือว่าตอนช่วงโควิด นึกนึกนึกภาพไหมเราเป็นอีกบุคลิกหนึ่งละ แม่น่าจะรู้ดีว่าเอ๊ะทำไมลูกเปลี่ยนแปลงละความคิดเปลี่ยนแปลงละหลังจากปีสองพันสิบเก้าไม่เหมือนเดิมละแต่ตอนที่อายุห้าขวบจนถึงอายุอะไรนะ อายุเนี่ยอายุยี่สิบสองเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นไหมแม่เป็นไหมเห็นลูกสาวเป็นไหม เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าเอกลักษณ์หรือบุคลิกหรือว่านิสัยหรือสันดานเปลี่ยนแปลง แต่มาจะให้เราตลอดเลย